บทที่หกทำมาจากกัปปวัตนสูตรเอวัมมีสุตังเอกังสมัยยังปะขวะพารณะสียังวิหารติอิสิปตนีมิกทาเยดันตะโขปะขวาปัญจวคีเยพิกุอมันเตสิเทวามีพิกเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตรพาโยจากังจายังกามมสุกามะสุขันริกานโยโคฮีโนคัมโมปุตุชนิโกอนาริโยอนัตสัตถิโตโยจายังอัตตลิกิละมัน มัทานุโยโคทุกโคโนิอนาริยโยอนตัตตสัตถิโตเอเตเ,เตพิกเวอุโพตันเตอนุปคัมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธ,ธาจัคูุกรณียนักกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมพุทธ,ธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอะภิสัมพุทธาจัคูุกรณียนักกรณีอุปสมายะ อภิญญายสัมพธายะนิพานายะสังวัตติอายะมวะอริโยอัถังคิโกมัคโคเสยทีทางสัมมทิติสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามูสัมมาสติสัมสมาสมาธิอายังโขสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจะขุกรณียนะการณีอุตสมมามยะอภิญญายะสัมพุทายะนิพานายะสังวัตติ อิทังโคปานะปิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรชัมปิทุกขังโสกปาิทริวทุกขะโมโทมะนัสุปายาสิอาปิทุกขาอัปิเยหิสัพโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิดฉังณลพติตมปิทุกขังสักขิเตนะปจจุธปาทานขันธาทุกขา อีทางโคปันะพิขเวตุกสมุทยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิกาน,นทิราคะส,สหคตาตันระตันราพิน,นทินีเสยทีทางการมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปันะพิขเวทุกขนิโรโทโอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะอาศิสวิราคะนิโรโทจาโคปานิปฏิมิสสโคมุตติอาณรอโย ο. อิทังโขปัญณะปิกเวทุกขันิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีวะอริโยอัตถิอัตถังคิโกสมัคโคสยะทีทางสามัมมาทิิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสมัสมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขันิโรอิทังทุกขะอริยสัจจันติเมปิกเวเปุเพอนันุสเตสุธรรมมีสุจักขุมุตปะ จักขุงอุธปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิ maturity, วิชาอุธปาธิอโลโกอุธปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยเยยะยันติเมพิคเวปุเพอนันุนสตสุธรรมมีสุจักขุงอุธปาธิยานังอุธปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอโลโกอุธปาธิ ตังโคปนี้ทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิคเวบุพเพอนันตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิอุจาอุทปาธิอะโลโกอุทปาติอีทั้งทุกขสม,มุทยโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุพเพอนันตุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัมภติมมพิขเวปุเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจากขงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขเวปุเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจากขงอุตปาทิ ญานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิ ทังทุกขานิโรธโออริยสัจจันติเมพิฆเวปุเพอนุนุสเตสุธมีสุจากขุงุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขานิโรธโออริยสัจจังสัจจสัจิกตาตมพันติเมพิขเวปุเพอนุนุสเตสุธมีสุจากขุงุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิอุชาอุทปาทิอโลโกุทปาธิตังโขปนิทางทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกตาตม ติมีพิกเวปุเพอนันุสเตสุธม,มีสุจกักขุงทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอ,อุทปาธิ อีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทายัสัจันติเมพิขเวปุเพอานันตเตสุธรมีสุจกคุงอุทปาธิงานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโขปนีทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทายัสัจังภาวะติาเวตัพันติเมพิขเวปุเพอานันตเตสุธรมีสสจกขุงอุทปาธิงานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิ ทังโคบนน้ทางทุกขันนิโรธคามีนีปฏิปทาริยสัจจังภาวันติเมภีภาวิตันติเมภิคเวปุเพอนันสเตสุธรรมเมสุจักขุงปัฏฐะจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิยะวกีวัจจิเมยะยาวะกีวัจจะเมภิคเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติบริวัตทางทวทะสาการังยนาภูตังยาสั ยาณทัศนังณนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสัมรเกสพรมเกสัสมณะพรามาณิยาปชายสะสเทวนุสายะอนุตตร,รังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจจัยาสิงยะโตจะโขมีพิกเวอิเมสุจตุสุอริยชเตสุเหวันติปาริวัวตังทวัตสากะรังยะถาพุตังญาณทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัาฐาง พิฆเวสเทวะเกโลเกสมัมมเกสพรมาเกสัสนะปรามาณิยาปชายสะสเทวะมนุสสายะอนุตตรังสัม,มาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัยาสิงยานจจะปะในปะณะเมทสนาอุปอุตปาธิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตินาธานิปุนภะโอติ ทัตมะโวจะภะกวะอตตะมะนาปัจจวัคคิยาพิกูภะกวัโตภาสิตังอน,นันต์อภินันทุงอิมัตสัมมิจะปะนะเวยากะระนัสหมิงพญามานีอายะสมะโตโกณทัญญาสกวิประวิระวตรมะลังธรรมะจักขูตปาทิยังกินจิตสมุทะยะธรรมังสพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะประควตาธรรมจักรเกกภูมมาเทวาสัทมนุสสาเวสูงเอตัมปะควตาภรณสียังอิสิปตนีมิกทายอนุตารังธรรมจักรกัางปวัตติตังอปติวัตตยังสมณีนะวาพรหมณีนะวเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวากินจิวาโลกสมินติภูมานางเทวานางสัตทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาเวสูง จตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตาวะติงสาเทวาศัตรมนุสสาเวสูงตาวาติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวายามาเทวาสัตรศัตรมนุสสาเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตุสิตาเทวาสัตรมนุสสาเวสุง ตุสิตานางเทวานางสัตทังสุตวานิมารตีเทวาสัตวมนุษาเวสุงนิมาระตีนางเทวานางสัตทังสุตวาปรนิมิตตวสัตตีเทวาสัตมนุษาเวสุงปรนิมิตตวสัตตีนางเทวานางสัตทังสุตวาพระมักกายิกาเทวาสัตมนุษาเวสุง เอตัมภคาวตาภระนสียังอิสิปตะนีมิกทายิอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวตียงสมณีนวะพรหมณีนะวะเทเวนวะมาเรนะวะพรหมุนาวะเกณจิวะโลกสมินติอิติหะเตนะขนีนะเตนะมุตุมุหุตตนะยาวะพรหมจโลกา ธรรมโลกาสัตโธอภพุคชัชจิอัญจะทะสสะหสีโลกธทาตุสังกปปิสัมปะอัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลไกโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอัตโขปควาอุทานาังอุทานีสิัญญาสิวัตโกโพโ,โกนทันโยัญญาวสิวัตโพโกนตโยติอิติอหิติอีทัออทททง อายัสมตโตกุลทัญสสะอัญญากุลทัญโยเตวะวะนามังอโหูสีติ